ขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และผู้สนับสนุนทุกท่านที่ donate กันเข้ามาและทุกๆคอมเมนต์ที่เข้ามาติชม กระผมจะนำทุกๆคอมเมนต์ไปปรับปรุงและพัฒนาคลิปต่อๆไปครับขอบคุณครับ ย้อนเวลากลับไปไม่นานมานี้อาณาจักรลับอ่าวปิง การทดสอบรอบที่3รุ่นสายตรวจ เป็นคนของเราเอง รุ่นนี้คือนักรบระดับ2ของอาณาจักรหลงไห่ของเรา ฮ่า ย่า ย่า ตายซะ ย่า ขอบคุณสหาย ด้วยความยินดี บวก80บวก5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 0การทดสอบรอบที่3ผู้เข้าร่วมหลานคุณคะแนน330แต้ม ฮ่า ย่า เข้าใจแล้วนี่คือวิธีสะสมคะแนน ให้ตายสิเจ้าเด็กหลานคุณนั่นนำเครื่องรางวิญญาณดารานักรบระดับ2ของอาณาจักรหลงไห่มาด้วย ข้าเพิ่งจะอาบน้ำเสร็จทั้งหมดที่ข้ามีก็แค่เครื่องราง ของทหารอาณาจักรล่างสุดห่วยเท่านั้น รุ่นเวยหยวนของอาณาจักรเถียนโตและรุ่นพิเศษของตระกูลหูหยาน ให้ตายเถอะคนที่อ่อนแอที่สุดในระดับเดียวกันก็คือข้า ไม่ได้ข้าต้องหาทางขัดขวางพวกเขา นี่ไอ้หนุ่มจากตระกูลหูหยานแล้วก็ ใครอีกคน เอาเป็นว่าเรามาลองลืมเรื่องความบาดหมางกันก่อนหน้านี้ดู แล้วมาลองร่วมมือกันดูไหม ไม่จำเป็น คนอย่างเจ้าที่ถึงขนาดทำร้ายแม้กระทั่งคนในตระกูลเดียวกันข้าไม่ไว้ใจหรอก ได้ไง หา เดี๋ยวรอเดี๋ยวเซ่ ย่า เช แล้วเจ้าล่ะว่าไง โอ้ย เจ้านั่นกับยายผู้หญิงคนนั้นเข้าเมืองไปแล้ว หรือว่าปกป้องพลเมืองจะได้แต้มง่ายกว่าการฆ่าสัตว์ร้ายเหรอ ใครสนล่ะในเมื่อกฎก็คือผู้ที่ได้คะแนนสูงสุดจะเป็นผู้ชนะ ข้าก็แค่ต้องหาทางเพิ่มคะแนนในเวลาเดียวกันก็ตัดคะแนนของพวกเขาลงด้วยเฮ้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  ย่า เจ้ามนุษย์เงือกนั่นดูเหมือนว่ากำลังวางแผนอะไรไม่ดีอยู่ ข้าต้องระวัง ฮ่า แข็งโคตร ฮ่า เอ้ย ย่า บวก80ฆ่าสัตว์ร้ายตัวเล็กได้80คะแนนเองเหรอ ผู้ทดสอบหมายเลข2ฮูหยานซิง คะแนน210แต้ม ไอสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนี่ดูเหมือนจะมีแต่กล้ามเท่านั้นที่แข็ง และดูเหมือนว่ามันจะรับมือกับการโจมตีจากการยิงระยะไกลได้ไม่ดีนัก ขอบคุณ เจ้าสีแดงนั่นมันหรือว่าจะเป็นรุ่นของอาณาจักรล่าง นั่นเขากำลังช่วยเราอยู่หรือเปล่า ดูเหมือนว่าการช่วยเหลือทหารจะมีค่า50แต้ม ไม่รู้ว่าจะเป็นไปได้ไหม ที่จะจงใจผลักดันพวกเขาเข้าสู่อันตราย แล้วอาศัยการช่วยเหลือนี้เพื่อเพิ่มคะแนน ช่างเถอะ ถึงแม้ว่าตระกูลข้าจะเป็นศัตรูกับพวกเขามาช้านานก็ตาม แต่สำหรับเราทหารที่ยืนหยัดปกป้องบ้านเมืองควรได้รับการเคารพและการยกย่องอย่างน้อยที่สุด ฮึบ ถ้างั้นก็เอาคะแนนจากการล่าสัตว์ร้ายก็แล้วกัน นี่ เครื่องสีแดงนั่นช่วยพวกเราด้วย ประสานงานกับเขายิงพร้อมกันเลยเพื่อศักดิ์ศรีของเผ่าเงือก เจ้าเครื่องสีแดงนั่นแข็งแกร่งมาก ตายซะย่า ตายตายตาย อะไร ลุงหลานอี้หวังเหรอ นี่เขาช่วยข้าจริงๆเหรอ ขอบคุณลุงหลานอี้หวัง บวก80เจ้าโง่นี่ขอบคุณข้าด้วย เจ้าเด็กนี่มันโง่จริงๆ อะ แย่แล้ว นั่นมัน ภายในเมืองหลงเว่ย วิ่งเร็ววิ่งเร็วเข้าออกจากเมืองแล้ววิ่งไปทางทิศเหนือ ทางนั้นจะมีเรือเหาะรอรับอยู่ ขอบคุณนางฟ้าที่ช่วย พวกเราแบกรับแรงกดดันได้มากเลย บวก5บวก5บวก5บวก10ผู้ทดสอบหมายเลข4หวงเหมียวหยิน คะแนน445แต้ม แย่แล้วมีสัตว์ร้ายบินมาจากทางใต้เป็นจำนวนมาก แม้ว่าพวกมันจะเป็นมดก็ตามแต่เมื่อพวกมันมีจำนวนมากขนาดนี้มันไม่ง่ายเลยที่จะจัดการกับมันแค่รุ่นธรรมดาธรรมดา เอ๊ะ เดี๋ยวนะพลังวิญญาณระดับนี้เกือบจะเทียบได้กับการโจมตีของแม่ทัพวิญญาณดาราต้นกำเนิด บวก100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 คางคกมี80แต้ม แต่ปีฝางให้แค่100แต้มเท่านั้นเหรอ ความสมดุลการออกแบบของเสี่ยวหลานยังไม่ดีนัก สัตว์ร้ายที่บินได้นั้นโจมตีได้ยากจริงๆ ผู้ทดสอบหมายเลข0ซ่งหยุนเซียง คะแนน400แต้ม ฮึบ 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 ย่า ฮึบ ย่า ย่า ฮึบ อะ ไม่นะ แย่แล้ว สัตว์ร้ายตกลงมา เร็วเข้าปกป้องพลเรือน อา อา ลำแสงอันทรงพลังแบบเดียวกันกับที่ยิงใส่สัตว์ร้ายที่บินได้ในระยะไกลเมื่อครู่นี้ ใช่คนเมื่อกี้เหรอ บวก100แค่100แต้มเองเหรอ ไม่ได้คะแนนจากคนที่ได้รับการช่วยเหลือเหล่านี้เลย เสี่ยวหลานตั้งค่าแบบนี้ได้ยังไง มันเต็มไปด้วยช่องโหว่
นายท่าน ข้าก็ไม่อยากแบกหม้อดำให้ใครหรอกนะ การที่จะให้ชาวบ้านตัดสินว่าใครเป็นผู้ช่วยชีวิตนั้นยากเกินไป ดังนั้น จึงได้แค่ให้คะแนนช่วยชีวิตคนที่กำลังจะเสียชีวิตเท่านั้น นายท่าน ท่านเป็นคนพูดเองนะ
คือว่าอย่างนั้นเจ้าก็ควรรู้วิธีการปรับเปลี่ยนบ้างสิ แล้วทหารหลงไหทั้งสองคนนี้
เดี๋ยวนะ มีบางอย่างแปลกๆเกิดขึ้น
เอ๊ะ ฮ่า นี่ข้างหลัง
อะ อะไร
ย่า แย่แล้ว สัตว์ร้ายบินได้ มันพาสัตว์ร้ายทางบกข้ามกำแพงเมืองมา โอ้ ขอความช่วยเหลือ ขอความช่วยเหลือ มีสัตว์ร้ายตกลงมาจากฟ้า ปรากฏตัวขึ้นที่ถนนเขต2ตะวันตก ให้ตายสิ นี่มันเล็งยากชะมัด ธนูเมฆาสวรรค์ แปลงร่าง กรงเล็บทลายฟ้า ฮ่า ย่า อ้า อ้า มันจบแล้ว ย่า ทักษะคลื่นทลายฟ้า7ชั้นย่า ฮ่า บ้าเอ้ยเมื่อกี้มันอะไรกัน ไม่ฉันไม่รู้ ฉันมองเห็นเพียงแค่ภาพพื้นหลังสีน้ำเงินจำนวนหนึ่งเท่านั้น
เครื่องจักรที่ผลิตจำนวนมากของอาณาจักรเถียนจูมาพร้อมกับอาวุธที่ฉันไม่เคยเห็นมาก่อน ไม่เพียงแต่การโจมตีระยะไกลที่น่าสะพรึงกลัวเท่านั้น มันยังทรงพลังอย่างยิ่งในการต่อสู้ระยะประชิดอีกด้วย พลังอันมหาศาลดังกล่าวเหมือนกับว่าได้ยืมมาจากแม่ทัพวิญญาณดาราต้นกำเนิด
บวก50บวก50บวก80บวก80บวก80ผู้เข้าร่วมการทดสอบหมายเลข0ซ่งหยุนเซียงคะแนน 1,080 แต้ม พลังนั้นค่อนข้างจะพิจารณาได้ค่อนข้างมาก และการใช้พลังงานของจิตวิญญาณนั้นต่ำกว่าที่คาดไว้ ไม่แล้วไม่แล้ว
นายท่าน ท่านไม่ได้พูดก่อนหน้านี้หรอกหรือว่า การปรับเปลี่ยนการทดสอบครั้งที่3คือการเลือกฮีโร่ที่แท้จริง ที่สามารถปกป้องอนาคตของเงือกในภัยพิบัติ ที่กำลังจะเกิดขึ้นได้น่ะ
ใช่แล้วถูกต้อง
แต่ว่าตอนนี้ท่านกำลังทำอะไรอยู่ คะแนนของท่านสูงกว่าทุกคนไปแล้ว และทำไมนายท่านถึงได้คอยขโมยสปอตไลท์และแสดงออกมาในการแสดงต่างๆอยู่เสมอ
เอ๊ มันเป็นโอกาสที่หายากฉันก็แค่อยากจะทดสอบข้อมูลเพิ่มเติมบางอย่าง ยังไงก็ตาม มันไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายอะไรเลยในการสร้างสัตว์ร้ายในอาณาจักรลับ ว่าแต่ทำไมเจ้าถึงได้อยู่ที่นี่ตลอดเวลาไปจับตาดูการแสดงของเงือกทั้งสองอย่างใกล้ชิดแซ่ อีกด้านหนึ่งประตูเมืองทางใต้แนวป้องกันชายฝั่ง
ให้ตายสิ พวกเขากำลังโจมตีโดยไม่เลือกหน้าจริงๆ
พี่ชาย เป็นอะไรไหม จริงๆแล้วพวกเขา รับการโจมตีทั้งหมดเพื่อเรา ไม่เป็นไรขอบคุณมาก นี่เป็นโอกาสที่ดีสำหรับการตอบโต้ นี่เป็นโอกาสที่ดีสำหรับการตอบโต้ ท่านนักรบเรามาบุกกันเถอะ ตกลง ลุงหลานอี้หวัง เขาไปไหนแล้ว โอ้ไม่ป้องกันแล้วเข้า ปกป้องพี่ชายคนนั้น ทุกคน หลังจากการโจมตีนี้จะไปเห็นช่องโหว่ระยะสั้น ใช้โอกาสนี้ฆ่ามันซะ ตกลง ตอนนี้ละ ฮึบ ตายไปซะ ย่า มันยังไม่จบ ย่า ฮ่า ฮ่าอ่าอ่าอ่ามันเป็นของข้า เทคนิคการต่อสู้กระแสน้ำบีบรัด ย่า ฮ่าอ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 ่ามันเป็นของข้า ลุงหลานอี้นี่ท่าน เฮ้เอ้เอ้เอ้ โทษทีนะหลานชายหลานคน ลุงหลานอี้หวัง ชอบให้มากที่สุดเท่าที่เขาทำได้ บวก300ผู้เข้าร่วมการทดสอบหมายเลข0หลานอี้หวังคะแนน120แต้ม ไอ้สารเลว เน่ระวัง ขอบคุณที่เตือนฮึบ ฮ่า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  ย่า ฮ่า ให้ตายสิ สิ่งนี้จะลดเกราะลงเพื่อป้องกันตัวเองจากการโจมตีระยะไกล ถ้าฉันไม่สามารถทำลายเกราะได้ มันจะสร้างความเสียหายให้กับมันได้ยาก ฮ่า บ้าอะไรวะเนี่ย ไปลงนรกซะไอ้สารเลวตัวน้อยจากตระกูลหูหยาน ย่า แนวป้องกันชายฝั่งเมืองหลงเว่ยเจ้าจะทำอะไรนะ ไปลงนรกซะเถอะไอ้สารเลวตัวน้อยจากตระกูลหูหยานย่า อ้า มันเป็นแก ไอ้สารเลวหน้าไม่อาย ฮ่าอ่าอ่าอ่ามันไม่มีประโยชน์หรอก สารเลวเอ้ย ฮึบ หืม แม่งเอ้ย ฮึบฮึบอ้าอือ ดูเหมือนจะมีจุดบอดอยู่ใต้สไลด์ตัวนี้ มาลองดูกัน ฮึบฮ่าฮึบ อย่างที่คิดพื้นที่ด้านล่างเป็นจุดบอดสำหรับการโจมตีด้วยเลเซอร์ อะ ได้เลยถ้างั้น ตายไปได้แล้ว ฮึบ ฮ่า ฮ่า ฮ่าเกือบไปแล้ว บวก300 300ได้เหรอ เยอะโคตร ไหนเราคำนวณดูสิเริ่มต้นด้วยรางวัล100ช่วยทหาร3นายด้วยคะแนนคนละ50คะแนน ฆ่าสัตว์ร้าย3ตัวด้วยคะแนนตัวละ80คะแนน บวกด้วย300คะแนนนี้ ผู้เข้าร่วมการทดสอบหมายเลข2ฮูหยานซิงได้คะแนน790แต้ม หืม ฮึบ ฮึบ สัตว์ตัวเล็กมีมูลค่า 80 คะแนน ในขณะที่สัตว์เลเซอร์ขนาดกลางมีมูลค่า 300 คะแนน ดูเหมือนว่าสัตว์บินไม่ได้จะแข็งแกร่งมาก บางทีมันอาจจะคุ้มค่าประมาณ 80 แต้มก็ได้ ไม่รู้ว่าสัตว์ประหลาดตัวใหญ่ในระยะไกลนั้นมันมีค่ากี่แต้ม มีเพียงตัวเดียวเท่านั้น ฉันกลัวว่าการฆ่ามันจะเป็นกุญแจสำคัญในการชนะการทดสอบนี้ ย่า ฮ่า
เต่าตัวนั้น แน่นอน หากฉันสามารถล่อมันมาได้ เฮ้อเออเออเออ
ภายในเมืองหลงเว่ย ถนนประตูทางเหนือ
ถนนประตูทางเหนือถูกกีดขวางในร่างของสัตว์ร้ายและเศษซากของอาคาร ทำให้ผ่านไปได้ยาก แยกคนออกไปครึ่งหนึ่งแล้วเดินไปตามถนนทั้งซ้ายและขวา
ฮึบ ฮึบ 2 4 6ไม่ มันควรจะมีมากกว่านี้ อะ ย่า จะหนีเหรอ ย่า อา
ท้ายที่สุดแล้วเธอก็เป็นทหารผ่านศึกที่มีประสบการณ์และมีชีวิตอยู่มาเกือบ100 ปี เป็นเรื่องแปลกที่เธอดูไม่เก่งในการรับมือกับกระแสน้ำที่ปะทุขึ้นในเมือง เป็นไปได้ไหมที่เธอต้องอยู่คนเดียวในช่วงไม่กี่ทศวรรษที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามตัวเลือกแรกของเธอในการปกป้องพลเรือนที่ล่าถอยทำให้ฉันประหลาดใจ ยิ่งไปกว่านั้นฉันบอกได้เลยว่าเธอเริ่มพยายามแล้วและหลีกเลี่ยงการสร้างความเสียหายต่อหลักประกัน ให้กับผู้คนที่อยู่รอบข้างในระหว่างการต่อสู้ ย่า
ฮึบ ผู้อาวุโส ท่านเป็นใครในโลกนี้
อย่ากังวลไปเลยอย่างที่เธอเห็นฉันเป็นแค่คนธรรมดาที่บังเอิญเข้าไปพัวพันในดินแดนลับ
ตอนที่ฉันอยู่ในเขตซีเฉิงก่อนหน้านี้ฉันรู้สึกคลุมเครือว่ามีบางอย่างดับลงเป็นไปได้ไหมว่า คุณแอบตามพวกเรามาอย่างลับๆและซุ่มซ่อนอยู่ในเงามืด
อะไรนะ ด้วยเทคนิคการสร้างของฉัน มันคงจะเป็นไปไม่ได้สำหรับเธอซึ่งเป็นระดับศักดิ์สิทธิ์ที่จะตรวจจับฉันได้ เฮ้อ ดูเหมือนว่าเธอกำลังพยายามจะหลอกลวงฉันสินะ
ยิ่งไปกว่านั้นในช่วงเวลาที่อยู่ในมรดกระดับเทพเหตุผลที่มนุษย์เงือกคนนั้นสามารถหลบหนีจากกรวยพิชิตมังกรอย่างกระทันหัน และคว้าโอกาสที่จะเปิดอาณาจักรลับ ฉันกลัวว่า คุณกำลังช่วยเหลือเขาอยู่อย่างลับๆใช่ไหม คุณเป็นพันธมิตรกับเงือกคนนั้นหรือเปล่า
เอ๋ อย่าคาดเดาอะไรบ้าๆเลยนะ นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันได้พบกับพวกเขา เช่นเดียวกับเธอ อย่างน้อย ในการทดสอบในปัจจุบันเราก็อยู่ฝ่ายเดียวกันใช่ไหม ฮึบ มาร่วมมือกันป้องกันคลื่นสัตว์ร้าย และทำการทดสอบนี้ให้เสร็จสิ้น ฉันจะไปตรวจสอบประตูตะวันออก เธอดูแลประตูทิศตะวันตกนะ
ก่อนที่จะถูกกวาดเข้ามาในอาณาจักรนี้ ฉันไม่ได้สัมผัสถึงการมีอยู่ของบุคคลนี้ด้วยซ้ำ หากการฝึกฝนของเขาไม่สูงกว่าฉัน เขาก็ต้องมีเทคนิคการก่อตัวพิเศษบางอย่าง ยิ่งไปกว่านั้น ความผันผวนของพลังวิญญาณนั้น ทำไมฉันถึงรู้สึกคุ้นเคย เดี๋ยวนะ หากเรากำลังพูดถึงเทคนิคการสร้างรูปแบบพิเศษ เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านค่ายกลงั้นเหรอ เอ๊ะ
ฮึบ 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 ปัจจุบันมี3คนที่ยึดแนวป้องกันชายหาดต่อสู้กับคลื่นยักษ์ ในขณะที่มีคนหนึ่งอยู่ในเมืองเพื่อปกป้องผู้ลี้ภัย เดิมทีฉันต้องการเข้าร่วมเป็นการส่วนตัวเพื่อดูว่าสนามรบจำลองในภาพลวงตานี้ถูกสร้างขึ้นอย่างไง และเพื่อสัมผัสประสบการณ์นั้นโดยตรง นอกจากนี้ยังเป็นโอกาสในการทดสอบประสิทธิภาพของอาวุธใหม่ ในเวลาเดียวกัน ฉันยังสามารถทำหน้าที่เป็นผู้เล่นภายนอก เพื่อสร้างสมดุลในการกระจายกองกำลังระหว่างแนวป้องกันกระแสน้ำของสัตว์ร้าย และปฏิบัติการกู้ภัยภายในเมือง ตามทฤษฎีด้วยพลังการต่อสู้ของบุคคลทั้งสามนั้น แนวป้องกันควรจะสามารถคงอยู่ต่อไปได้อีกต่อไป เจ้าตัวเล็กสีฟ้า
ข้าอยู่นี่ คำสั่งของท่านคืออะไร
เกิดอะไรขึ้นที่แนวป้องกันประตูทางใต้ มันไม่ควรพังทลายลง สถานการณ์ที่นั่นเป็นยังไงบ้าง
ฮึแค่พูดถึงเรื่องนี้ก็ทำให้ข้าโกรธแล้ว
เกิดอะไรขึ้น
ก็ไอเด็กจากตระกูลหยางของข้า เขาไม่ได้ทำงานของเขา เขาสร้างความอับอายให้กับตระกูลของเราอย่างแท้จริง ผู้ชายคนนี้เขาไม่เพียงแต่หลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากับศัตรูเท่านั้น แต่เขายังพยายามทำลายเพื่อนร่วมทีมของเขาจากด้านหลัง พยายามขโมยคะแนนด้วยการโจมตีแบบเซอร์ไพรส์ หลายอย่างอายจริงๆ
เจ้าเห็นไหม นั่นคือเหตุผลที่ฉันบอกว่าเราต้องแก้ไขกฎของการทดสอบครั้งที่3 เจ้าคิดว่าการที่อาวปิงมอบความไว้วางใจให้กับแม่ทัพวิญญาณดาราให้กับคนแบบเขา จะเป็นความคิดที่ดีอย่างนั้นเหรอ
ฮึข้าตัดสินใจเตะผู้ชายคนนี้ออกไป นายท่าน ข้าเชื่อว่าถึงเวลาที่จะยุติการทดสอบนี้แล้ว มาเลือกผู้สืบทอดรุ่นเยาว์อีกคนสำหรับ host ใหม่กันเถอะ
อย่าเพิ่งรีบร้อน มาดูผลลัพธ์ของการทดสอบทั้งหมดตั้งแต่เริ่มต้นจนจบ ยังไงก็ตาม เราสามารถเร่งกระบวนการให้เร็วขึ้นได้ เอาละ 50% ถึง 60% ของผู้อยู่อาศัยได้หลบหนีไปแล้ว มาดำเนินการขั้นตอนสุดท้ายกันดีกว่า
ได้เลย
ฉันจะไปดูด้วย ฮึบ
นอกประตูทิศใต้ของเมืองหลงเว่ย ย่า ให้ตายสิแนวป้องกันยังเหลืออยู่หรือเปล่า ข้าไม่แน่ใจว่าเพื่อนร่วมเมืองของเราในเมืองได้อพยพออกจากเมืองหลงเว่ยอย่างปลอดภัยแล้วหรือไม่ อะไรนะ
สัตว์ร้ายตัวนั้นเริ่มเคลื่อนไหวแล้วเหรอ
ฮ่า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 มันเป็นของข้า ย่า
บวก300
เฮ้อเออเออเออ
ไอ้สารเลวเอ้ยย่า
ไอ้โง่แกยังคงโอ้อวดตัวเองในการต่อสู้แกสมควรถูกปล้นแล้ว ย่า
ไอ้เจ้าตัวเหม็น ฉันจะให้แกได้ชดใช้ ย่า
หืม เฮ้เอเอเอ ลาละฮึบ
อะ เกิดอะไรขึ้น พวกมันตามข้าทั้งหมดเลยเหรอสัตว์ร้ายตัวนั้น กำลังกำกับพวกมันอยู่งั้นเหรอ ไอ้เงือกนั่นเขาวางแผนต่อต้านข้าจริงๆนี่มันแย่มาก
ทำไมสัตว์ร้ายทั้งหมดถึงได้มุ่งหน้าไปยังเครื่องจักรสีแดงนั่น ไม่นะเขาถูกล้อมแล้ว เราต้องสนับสนุนเขา
รอเดี๋ยวเจ้าชายหลานคุณ
หืม
ลุงหวังมีความคิดดีๆ
ท่านต้องการจะทำอะไร
ในขณะที่เด็กตระกูลหูหยานคนนั้นได้ดึงดูดกลุ่มสัตว์ร้าย ตอนนี้ก็เป็นเวลาที่ดีที่จะฆ่าสัตว์ร้ายตัวนั้น ลองคิดดูซิสัตว์ยักษ์ตัวนั้นจะต้องมีค่าคะแนนพอสมควรเลย ยิ่งไปกว่านั้นเราสามารถคว้าโอกาสนี้เพื่อกวาดล้างพวกมันให้หมดไปได้